You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
มาดูกันนะครับว่าพอหลังจากเมื่อวานที่ผ่านมาทางคุณพิธาเนี่ยไม่ผ่านตอนนี้ในวันที่สิบเก้าเนี่ยจะออกได้อีกสองเคสนะครับจะออกได้อีกสองเคสคือตอนนี้ผมพยายามจะศึกษากฎหมายแต่ผมแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมายลึกนะครับแต่ว่า ผมอิงจากนักวิเคราะห์ทางการเมืองแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าในระหว่างวันนี้สิบสี่เนี่ยจนถึงสิบเก้ากรกฎาคมเนี่ย มันจะผ่านวันพุธหน้า คนถามว่าอ่ะแล้ววันพุธหน้ามันมีประเด็นอะไร นะครับวันพุธหน้าเนี่ยนะครับคือวันที่ เอ่อสิบเก้า นะครับกรกฎาคม ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเขาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการประชุมกันทุกวันพุธ คนก็เลยมีการตีความกันว่าเฮ้ยศาลรัฐธรรมนูญอาจจะมีการตีความเรื่องของคดีที่กกตส่งเรื่องของ ไอ ที วี ไปหาคุณพิธาเนี่ยก่อนการเปิดประชุมสภาหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับซึ่งสมมุติว่าตีความแล้ว บอกว่าคุณพิธาไม่ผิด วันที่สิบเก้าเรามีโอกาสในการเห็นการเสนอชื่อคุณพิธาให้ลองอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วบอกว่าตัดสิทธิ์ทางการเมืองแล้วผิดเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นคดีคล้ายๆกับคุณธนาธรเลยทำให้สวสสไม่สามารถเสนอชื่อคุณพิธารอบสองซ้ำได้ อันนี้เป็นอะไรที่สิบเก้ากรกฎาคมยังไม่แน่นอนนะครับ ส่วนมีประเด็นถัดมาถามว่าแล้ว case scenario ต่างๆหลังจากนี้จะเป็นยังไง นะครับอ่ะหนึ่งเลยก็คือบอกว่า ก็ลองให้โหวตดูอีกรอบนึง ซึ่งผมก็เชื่อว่าก็อาจจะอยู่ในในกรอบประมาณสามสองสี่ถึงสามสามศูนย์เป็นไปได้เพราะสวบางคนก็ให้ความเห็นว่าที่ยังไม่โหวตเนี่ยหรือว่างดออกเสียงเนี่ยเพราะว่ารอดูศาลรัฐธรรมนูญก่อน ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ดูทรงเมื่อวานนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างยากลำบากที่จะทำให้คุณพิธาเนี่ยได้รับเสียงสนับสนุนจากสวเกินหกสิบสี่เสียงและทำให้เกินสามเจ็ดหกผมใช้คำนี้ว่าอาจจะเริ่มมีความยากลำบากมากขึ้น นะครับแต่ไม่เป็นไร นะสมมุติว่าออกเคสนี้จริงๆก็คือสมมุติในวัน ในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าคุณพิธาไม่ผิด แล้วคุณแล้วก็คือนายแพทย์ชลน่านเสนอชื่อคุณพิธาอีกรอบหนึ่งแล้วสมมุติว่าสวโหวตจริงๆอะ สมมุตินะครับว่าโหวตจริงๆ ผมว่าหุ้นขึ้นครับ แต่ฟังดีๆนะครับวันนี้จะเป็นวันแรกที่ผมลงรายละเอียดรายชื่อหุ้นนะครับแต่หุ้นที่ขึ้นเนี่ยจะไม่ใช่ domestic play เป็นตัวนำจะเป็น global play เป็นตัวนำนะครับคือถ้าคุณพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีจริงหุ้นขึ้นครับ แต่จะขึ้นในสาม sector นี้ คือพลังงานปิโตรและอิเล็กทรอนิกส์ นะครับจะขึ้นในลักษณะที่เป็น global play ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ domestic play นะครับหุ้นแนะนำของเราคือปตท.สผ. ไอ วี แอล ฮาน่า แล้วก็ Precious นะครับนี่คือเป็นเกณฑ์แรกนะครับถ้าสิบเก้าคุณพิธายังได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งแล้วสามารถขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบได้หน้าหุ้นจะประมาณนี้ ส่วนเคสที่สองครับ เป็นเคสที่ว่าสมมุติว่าวันที่สิบเก้า คุณพิธา อาจจะเป็นเจออุบัติเหตุทางการเมืองเช่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตัดสินคดีความว่าผิดจริง สมมุติผิดจริง มีสอง choice ที่เกิดขึ้นได้ หนึ่ง มาตราสองเจ็ดสองวรรคสอง สองในสามของสภาเจ็ดร้อยห้าสิบคนคือห้าร้อยคนสามารถเสนอญัตติเลือกนายกคนนอกได้แต่ผมว่าน้ำหนักน้อย กับในกรณีที่สองข้อบังคับการประชุมปีสองห้าหกสามญัตติใดที่เสนอไปแล้วไม่สามารถใช้ญัตตินั้นเสมอกลับขึ้นมาเป็นชื่อซ้ำได้อันนี้ผมไม่แน่ใจผมไม่ได้มั่นใจเรื่องกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันอยู่ในกรณีนี้อาจจะเห็นสสบางพรรค เสนอชื่อคุณอุ๊งอิ๊งหรือคุณเศรษฐา ขึ้นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบแทนคุณพิธา ซึ่งถ้าเกิดในกรณีนี้ เสียงก็จะอยู่สามหนึ่งสองเหมือนเดิมขั้วเดิม นะครับจับมือกับก้าวไกลเหมือนเดิม แต่อาจจะได้รับเสียงสนับสนุนจากทางสว เนื่องจากหลายคนก็ประมาณการกันไว้ว่าพรรคเพื่อไทย จะไม่ได้นำเรื่องประเด็นหนึ่งหนึ่งสอง ขึ้นมาเป็นประเด็นเหมือนทางพรรคก้าวไกล และอาจจะทำให้คนที่งดออกเสียงโดยเฉพาะสวเนี่ยอวดเข้าไปมากกว่าสิบสามเสียงแบบเดิม ซึ่งถ้าเป็นในกรณีที่มันดี สิบเก้ากรกฎาคมก็จบเลยสามเจ็ดหกคุณพิธาเอ้ยคุณอุ๊งอิ๊งหรือคุณเศรษฐาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น มันจะเป็นการ blend ระหว่าง global play กับ domestic play ครับ แต่ sector ที่จะดำขึ้นเด่นเลยนะคือ tourist เพราะว่า จะปิดโอกาสของการลงถนน เพราะว่าก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลแต่ไม่ได้เป็นแกนนำ เพราะฉะนั้น เอราวัณ ซี พี เอ็น เอ โอ ที ไอ้สามตัวที่ในช่วงที่ผ่านมาลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นตัวนำขึ้น ในขณะเดียวกันสผ Advance ซี พี โอ คอม เซเว่น เค ที บี พวกเนี้ย Domestic Play พวกเนี้ยผมว่าขึ้นหมดแล้วสถาบันกับต่างประเทศพวกเนี้ยรอซื้อ เพราะเป็น proxy ใหญ่ อย่างไรก็ตามถ้ามาออกในกรณีที่สาม เป็นกรณีที่อาจจะไม่จบในวันที่สิบเก้าอาจจะเป็นวันที่ยี่สิบหรือยี่สิบเจ็ด ถ้าเป็นในกรณีนี้ ก็คือ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี อยู่สี่ท่าน หนึ่ง คุณอุ๊งอิ๊ง สองคุณเศรษฐา สามคุณประวิตร สี่คุณอนุทิน ผมไม่ทราบว่าใครจะเป็นนายกแต่น่าจะอยู่หนึ่งในสี่ชื่อนี้ถ้าออกในเคสที่สาม แล้วถ้าออกในเคสที่สาม เราดูจากคะแนนเสียงเมื่อวานที่ผ่านมา สิ่งหนึ่ง ที่เราเห็นได้ ก็คืออาจจะเห็นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงพรรคเพื่อไทย บวกเจ็ดสิบเสียงพรรคภูมิใจไทย บวกสี่สิบเสียงพรรคพลังประชารัฐ บวกสามสิบหกเสียงพรรครวมไทยสร้างชาติโดยที่ไม่มีบิ๊กตู่หรืออาจจะมีหรืออาจจะไม่ได้ใช่ บวกสามบวกสิบเสียงพรรคชาติพรรคพรรค บวกสิบเสียงพรรคโทษครับบวกสิบเสียงพรรคชาติไทยพัฒนา แต่อาจจะไม่รวมประชาธิปัตย์คู่อริเก่าของเพื่อไทยไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนเสียงจะขึ้นเป็นบริเวณประมาณสองร้อยเก้าสิบเจ็ดเสียงครับ สองเก้าเจ็ดคือหนึ่งสี่หนึ่งบวกเจ็ดสิบบวกสี่สิบบวกสามสิบหกและบวกสิบจะกลายจะกลายเป็นสองเก้าเจ็ด แล้วสองเก้าเจ็ดอาจจะบวกกับหนึ่งร้อยเสียงสวกลายเป็นสามเก้าเจ็ดเกินสามเจ็ดหกและสามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคผสม ส่วนนายกไปว่ากันอีกทีนึงว่าจะเป็นสี่ท่านนี้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นท่านไหนแต่ผมว่าหนึ่งในสี่นี้แหละ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น Domestic Play จะ Outperform sector ที่จะนำขึ้นก่อนเลยคือ ไอ ซี ที Bank และ Commerce ส่วนหน้าหุ้นจะไม่ได้เป็นเหมือนเคสที่สอง sector อาจจะเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้เป็น Advance นำอาจจะเป็น True นำไทยคมนำโรงไฟฟ้าจะเป็น Gulf นำ นะครับ Banking Sector ก็จะขึ้นด้วย แล้วถ้าออก sector นี้จริงๆอ่ะก็ต้องกัดฟันซื้อ Finance บางตัวนะ ต้องกัดฟัน นะครับเพราะ Regulator ที่เป็น threat อาจจะหายไปได้บ้าง นะครับแล้วก็แต่ว่าตัวหนึ่งเลยคือเอ่อไอซ์ก็บอกว่าจริงๆ sector Finance น่ะถ้าจะเลือกได้ไอซ์บอกว่าไอซ์ไม่อยากเลือกเลยเพราะงบมันไม่ดีแต่ถ้าเป็นเคสออกพรรคนี้จริงๆอ่ะ ก็ติดล้อที่ คิว สอง อาจจะงบไม่ดีเลยแต่ คิว สาม คิว สี่ งบจะกลับไปสูงเท่า คิว หนึ่ง ได้อันนี้ก็ต้องกัดฟันซื้อนิดนึงจาก valuation ด้วย แต่ที่แน่ๆเลยคือสี่ตัวบนเนี่ย กัฟไทยคมสิริทรูเนี่ย มีโอกาสสูงที่จะ outperform นะครับแล้ว Set Index ก็มีโอกาสที่จะ rebound กลับไปในกรณีที่ หนึ่งห้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งห้าแปดห้า บวกลบแต่อย่างที่ผมบอกไปกรณี หนึ่ง สอง สาม หุ้นขึ้นหมดผมเชื่อแบบนั้น นะครับแล้วก็แต่ ขึ้นคนละแบบ เอาหุ้นขึ้นคนละตัว นะครับเพราะฉะนั้น ถามว่ากรณีที่สองดูจากหน้าหุ้นอาจจะเป็นกรณีที่เซ็ตบวกแรงสุดก็ได้ กรณีที่สามก็จะเป็นหุ้นเฉพาะตัวของเขาในบาง sector นะแต่กรณีที่หนึ่งก็ปิโตก็ sector พี่ปุ๊กก็ sector ใหญ่สุด เพราะฉะนั้นขึ้นหมด แต่หน้าหุ้นที่จะเป็นตัว support ในการขึ้นเท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอวกมาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการเมืองซึ่งผมไม่ได้พูดมานานแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ลง sector มานานแล้วแต่ผมเชื่อว่าวันศุกร์ที่ผ่านวันเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ย หน้าหุ้นนะโทษนะครับหน้า บริบททางการเมืองเนี่ยมันเริ่มมีความชัดแล้วว่า สว คงไม่ได้มีการโหวต เยอะ ขนาดแบบ หกถึงเจ็ดสิบ เสียงไม่ว่าในรอบที่สองหรือรอบที่สาม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเคสที่หนึ่งก็ต้องยอมรับตามตรงว่าน้ำหนักอาจจะเริ่มลดลงไป ส่วนจะไปออกเคสที่สองหรือเคสที่สาม ไม่แน่ใจต้องดู นะครับแต่ว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญเขามีการตัดสิทธิ์จริงๆเนี่ย นะครับก็ลำบากสำหรับพรรคก้าวไกลเพราะว่าดันยื่นแคนดิเดตคนเดียวยื่นคนสองคนสามไม่ได้ ในขณะเดียวกันมีโอกาสที่จะใช้มาตรา อีกมาตราหนึ่ง ในการยื่นเป็นนายกคนนอก นะครับแต่ตรงนี้ต้องใช้มาตราสองเจ็ดสองวรรคสองแต่ต้องใช้องค์ประชุมห้าร้อย นะครับคือสองในสามจากเจ็ดร้อยห้าสิบซึ่งดูจากเสียงเมื่อวานนี้ก็เป็นไปได้ยากอีก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูทรงแล้วน่าจะกลับมาออกในกรณีที่สองกับสาม แล้วความกังวลผมใช้คำนี้นะครับว่าความกังวลสองเดือนที่ผ่านมาทั้งนักทุนรายย่อย ทั้งนักทุนรายใหญ่ ทั้งสถาบัน ทั้งต่างชาติ นะครับผมว่าสิ่งสิ่งหนึ่งเลยนะครับเขารอความชัดเจนในวันที่สิบเก้าและยี่สิบอยู่ แต่ผมกำลังจะบอกว่าความชัดเจนถึงแม้มันจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีความชัดเจนเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับสองเดือนที่ผ่านมา ตลาดหุ้นชอบความชัดเจนครับ นะครับสองเดือนที่ผ่านมาไม่ชัดเจนเรื่องเฟดไม่ชัดเจนเรื่องเงินเฟ้อไม่ชัดเจนเรื่องภาคการจ้างงานไม่ชัดเจนเรื่องดอลลาร์ตอนนี้เริ่มชัดละถึงแม้ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การเมืองสวสองเดือนที่ผ่านมาไม่ชัด นะครับบางคนออกมาพูดแบบนั้นบางคนบอกแบบนี้สุดท้ายแล้วชัดละว่ารอบแรกสิบสามเสียงจากสองร้อยห้าสิบ ต่ำกว่าหกสิบห้าเสียงเยอะ นะเพราะฉะนั้นความไม่ชัดเจนทำให้ Set Index ปรับตัวลงมา ประมาณหกสิบจุดจากหนึ่งห้าหกศูนย์ลงมาหนึ่งสี่เก้าศูนย์บวกลบ ผมกำลังจะบอกว่าใครที่รอซื้อ ในวันที่สิบเก้า ยี่สิบ ผมว่าแบ่งไม้แรกซื้อได้วันนี้ นะครับแบ่งคือถึงแม้การเมืองไทยยังไม่ชัดอ่ะบางคนบอกว่าการเมืองไทยยังไม่ชัดไม่เป็นไรแต่ต่างประเทศเริ่มชัดแล้วเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเริ่มเวชเข้ามาบ้างแล้ว แต่ถ้าคุณยังเชื่อว่าเป็นเคสหนึ่งหรือเคสสองเคสสามหน้าหุ้นผมเปิดให้ไปแล้วคุณก็เวชหุ้นตามนั้นเลย นะครับนี่เป็นสาม case scenario ซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะอยู่ในสามเคสนี้แล้วหน้าหุ้นไม่น่าที่จะ ปรับไปจากนี้เยอะ นะครับแล้วความชัดเจนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนมีใครถามผมว่าแล้วถ้าออกมาในกรณีที่สามจริงแล้วรอบหน้าพรรคเพื่อไทยจะ มีคนเลือกหรอ บางคนบอกว่าจะเป็นเหมือนพรรคประชาธิปัตย์ไหม ผมใช้คำว่า มันเป็นโอกาส เกิดขึ้นได้แต่นั่นคือเรื่องของอนาคต นะครับในขณะเดียวกันอย่าลืมว่ารอบหน้าสวจะไม่ได้มีการโหวตนายกแล้วเพราะสวเดือนพฤษภาคมปีหน้าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกณฑ์เหลือสองร้อยคนแล้วโหวตแบบแบบใหม่ที่ไม่ได้เป็นการแอสไซน์ไม่ได้เป็นการแต่งตั้งไม่ได้เป็นการสรรหาเหมือนปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อไทยเลือกเกมที่สาม นะครับในขณะเดียวกันก้าวไกลรอบนี้ก็อาจจะยอมถอยก่อนแต่รอบหน้ากลับมาแบบยิ่งใหญ่อาจจะแบบแลนสไลด์สองห้าหนึ่งแล้วเลือกนายกได้เลยก็เป็นไปได้แต่อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคต นะครับตอนนั้นเป็นเป็นเรื่องของ สามสี่ ปีข้างหน้า นะครับแต่ว่าเรากลับมาณปัจจุบันตรงนี้ก่อน มันก็เป็นเคสที่ว่าหลายคนก็จะคิดวิเคราะห์แตกต่างกันไปเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอจบเรื่องการเมืองประมาณนี้